อยู่ในตลาดนี่บ่เลยบ้านดอนมา
คุณจ้ามาตัดแต่ง
ตลาดยังมุ่น
ตัดแต่งเอ่อ ยังนะ
ที่ว่าไปก็บอกปลาอ้วน
ผักหนาม
โลละห้าร้อยโลซ้ำนี่ล่ะ
อืม ชัด
โอ้ย มกล้าเลือกว่าสิได้ว่าได้อยู่ว่าใส่ไง
ตัดแต่งผักหนามซะหน่อย
ไอ้
ออกยอดดี
ล็อกแข็งเนาะที่ว่ามาอย่างอย่างเหี่ยวโลกเหี่ยวโลก
น้ำน้ำไหลสมซื้อ
เอาไอ้นายไก่กินขาได้ไงวะ
สมซื้อผักหนามเนาะ
เหี่ยวสี
น้ำไหล
เป็นดี
อุ้ยน้ำ กำลังแตกยอด อีกหน่อยก็ไปตึกป่ามา เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดปลากินกัน อุ้ยขนาด น้ำมาเลี้ยงเอาเอา ฝนตกก็บ่ตก เมื่อวานนี่ตกซ้ำนี่ตก เปิดงานมาพอดี ตกอย่างแห้ง ว้าเล็บ เริ่มเป็นน้ำ ผมซื้อ พักน้ำ
เอาปีปอมปล่อยแล้วบ่
ยายปลาอยู่ในตู้เย็นแล้วยาย
ปลาเฮ็ดแล้ววะ
ปลาผมเฮ็ดไว้แล้วปลานิ่นไง
โอ้ตัวใหญ่เลยวะ
คั่วไว้แล้ว ก็ปลานิ่นที่หามาละ
อืม
เอาย่างสองสามสามสี่ตัวย่างปลาขาว
โอเคโอเค ตัวใหญ่ก็ต้องหนึ่ง
อืมแม่ทีหนึ่งแล้วสิต้มกับผมคั่วไว้ตรงอันนั้นน่ะมีแต่ปลานิ่นอืม
อึดผัก บ่
เออ
บ่
ว่าตัดใจเอาเนาะ หาหน่อยว่าเอา
ดีจ้ะ
อ้วนอุ้ย
ดีดี
ได้ปลา
เอ้ากันว่าผ้าไปข้างหลังนะ
ได้ปลาบวกเดียว
เจ้าว่าที่ได้ป่า
เจ้าก็จะพาผมย่องอยู่บวกดาราน่ะนะบงบง
ผมว่าไปไม่อยากไปไกลเด้
เออเจ้าก็เล่นแค่บวกดารากับมันนั่นละนั่น
นั่นแล้ว
ไปเติม
ผมได้อยู่ได้กินเนาะ
ไปเติมน้ำมันซื้อๆเนาะเติมน้ำมันเหรอเอา ก็ไว้เพื่อแม่หนึ่งแม่นั่น
อืม
อยู่ในตู้ละ
หนึ่งตอนแล้วขันโตใหญ่เนาะ
ตัวในตู้ซ้ำฝ่ามือนี่แหละซ้ำนี่แหละซ้ำรุ่นนี่แหละ
บู
รุ่นหนึ่งละรุ่น
อืมทำแก้วแซ่บๆผักเข้ากระบืด
โอ้หนึ่งแต่ละ
พักพักว่าได้ไงหนึ่ง ให้พัก
ซื้อย่ายนั่นไว้ย่ายไว้อยู่มื้อนั้นยังอยู่ผักกาด หัวละสิบบาทซื้อ ก่อนซ้อนละซื้อห้าสิบบาท ชมบรรยากาศ ผู้ย่างผู้เฮ็ดกินก็เฮ็ด ไปหาปลามาเนาะ มันให้ยายลงเข้าสวนคือเก่าแล้ว แป้นแน่ โอ้ได้เหือดีขนาด